สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แม่หมอชื่นใจมากๆ ดีใจมากๆ มีกำลังใจที่จะทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูในทุกๆวันเลยนะคะ แม่หมอขอแจ้งนิดนึงนะ ตอนนี้แม่หมอเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถแอดไลน์มานะคะ ตาม description รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับการดูดวงแบบ Pick a Card คืออะไรนะ การดูดวงแบบ Pick a Card คือการดูดวงโดยรวมนะคะ ผู้คนมากมายเลยเข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่ข้อความที่ดี พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นนะ ฟังแล้วไม่อินไม่เครียดไม่ซีเรียสไม่คิดมากนะจ๊ะ ค่ะสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณนะ วันนี้นะแม่หมอจะมีตัวแทนไพ่สามกองนะคะ เป็นดอกไม้สามสีนะจ๊ะ กองที่หนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้สีส้มโอโรสนะคะ กองที่สองเป็นดอกไม้สีแดง และกองที่สามเป็นดอกไม้สีเหลือง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เพื่อนๆนะหลับตาทำสมาธิทำจิตให้นิ่งนะ แล้วก็นึกถึงหน้าคนที่คุณถามถึงนะคะ แล้วก็หัวข้อนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณนะคะ แม่หมอจะให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ หลับตาลืมตาขึ้นมานะ แล้วดอกไม้สีไหนสะดุดตาสะดุดใจเป็นสีแรกนะคะ ให้คุณเลือกดอกไม้สีนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกดอกไม้สีส้มโอรสกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะแม่หมอจะเปิดข้อความให้แบบจุกๆเลยนะ เพราะว่าหลายคอมเมนต์มากบอกว่าชอบข้อความแม่หมอนะคะ ข้อความในกล่องของขวัญนี้นะคะ มีทั้งหมด สองร้อยเก้า ข้อความนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะสับไพ่สดแล้วก็หยิบข้อความสดๆนะคะ แล้วก็จะเอาข้อความมานำมาเรียงใส่แผ่นกระดานนี้นะ ก็คือเอาให้เต็มพื้นที่นี้เลยนะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่นะคะเป็น The Romance Angel Oracle นะคะ ให้สามใบนะคะ โอเค วันนี้มาเน้นข้อความกันนะ ว่าก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงเขามีอะไรอยากบอกคุณคะ ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงนะ กองดอกไม้สีส้มโอโรส เขามีอะไรอยากบอกคุณคะ อ่า ใบที่หนึ่งใบที่สอง จ้า ขอพลังงานที่แม่นยำบอกแม่หมอด้วยจ้า ก่อนนอนค่ำคืนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากบอกผู้ที่เลือก ดอกไม้สีส้มโอรสคะอ่าสามใบนะคะ ไพ่ใบแรกคือ engagement นะ เขาบอกคุณว่า คุณนี่แหละ รู้ไหม รู้ตัวไหมจ๊ะ ที่รักว่าเขาอยากมั่นหมายแต่งงานนะ อยากให้ความสัมพันธ์มันจริงจังคืบหน้าไปมากกว่านี้แล้วนะ คือเขามีความอยากเป็นครอบครัว อยากผูกมัดกับคุณ หรือว่าอยากบอกสังคมนะคะว่าคุณเป็นคู่รักนะ แล้วก็อยากป่าวประกาศบอกใครต่อใครแล้วเนี่ย คืออดรนทนไม่ไหวแล้วนะ อยากมีการผูกมัดคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่าไพ่ใบที่สอง Give your relationship a chance นะ ตามไพ่ใบนี้นะ คือให้โอกาสในความรักนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะเคยทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรบาดหมางกันอยู่หรือเปล่านะ แต่ไพ่บอกว่าคุณควรให้โอกาสความรักนี้นะ คุณเห็นไหมคะว่าชายกับหญิงสองคนนี้นะ เขากอดกันอยู่ในปีกที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ถ้าคุณมีอะไรบาดหมางหรือไม่เข้าใจกันนะ โปรดจงให้อภัยนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะ อ่าไพ่ใบที่สาม Flirt นะ ก็คือการหยอกล้อเล่นกันนะ เขายังนึกถึงวันเวลา แล้วก็ช่วงเวลาที่มีการหยอกล้อเล่นกันกับคุณ ช่วงเวลาที่มีความสุขหอมหวานนะคะ เขายังนึกถึงคุณนะคะ ระลึกถึงวันคืนที่หอมหวานอยู่เสมอเลยนะ อ่าโอเค สามใบจบ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะจ๊ะ ในนี้ แบบจุกๆนะจ๊ะ สองร้อยเก้า ข้อความนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้อความให้ให้เต็มกระดานแผ่นนี้เลยนะคะ อ่ะแม่หมอขอสลับพลังงานนะคะ โอเค แม่หมอก็จะไม่เห็นนะ แม่หมอจะเอาฝาปิดไว้แบบนี้นะ เพราะว่าบางข้อความอ่ะก็จะหงายขึ้นนะ แม่หมอก็จะปิดเอาไว้ แม่หมอก็ไม่เห็นเช่นกัน ข้อความแรกนะคะ ตื้อดื้อ <laughs> ใส่ซาวเองก็ได้จ้ะ อ้าว หยิบรัวๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมไหมจ๊ะ อย่าหลอกตัวเองอีกเลยนะ คุณไปหลอกอะไรเขาคะ หรือว่าคุณไม่บอกเขาคะว่าคุณรักเขาคะ อ่า แม่หมอก็จะหยิบแล้วก็วางไว้ในนั้นให้เต็มเลยนะ ข้อความที่สองนะคะ ได้โปรดให้โอกาสฉันนะ คุณทะเลาะกันหรือเปล่า กำลังรอโอกาสจากคุณน่ะ หรือว่ารอให้คุณให้อภัยบางอย่าง ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ สาม ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยมือกันนะ เขาก็ขอบคุณคุณนะที่ ยังไงคุณก็ไม่คิดจะทิ้งเขาจริงๆอะนะ เขาก็รู้สึกแบบนั้นน่ะนะ สี่ เหลือแต่ความชินชา โอ้ คุณใจร้ายกับเขาเหรอคะ คุณชินชากับเขาเหรอคะ ณ เวลานี้คะ คุณ คุณเป็นยังไงคะ ดวงดาวบนท้องฟ้ายังสวยน้อยกว่าเธอ อ่า นะ คุณคือความรักความฝันนะคะ แล้วก็คุณเป็นผู้หญิงที่สวยงามในความรู้สึกของเขาเสมอเลยนะคะ ใจฉันมั่นคงต่อเธอเสมอ ต่อไป หมดความอดทนแล้วนะ อ่า คิดถึงคุณน่ะ ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วว่าอยากมั่นหมายและอยากเป็น มีความเป็นครอบครัวจริงจังแล้วนะ อาจจะหมดความอดทนแล้ว หรือว่าคุณโกรธกันคะ ไม่พูดกัน เขาก็หมดความอดทนแล้วอาจจะมาง้อคุณนะ เนี่ย อย่างเงียบไปอย่างนี้นะ คุณอาจจะงอนเขาแล้วก็เงียบติดจากการติดต่อสื่อสารไปหรือเปล่าคะ ขอเวลาตั้งตัวนะ เขาอาจจะกำลังสร้างตัวอยู่หรือเปล่า เก็บเงินเก็บทองนะคะ เมื่อเขาพร้อมเขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานนะจ๊ะ โปรดจงรอคอยและให้โอกาสเขานะ คิดถึงคนไกล อ่า คิดถึงคนไกลนะคะ คุณอาจจะอยู่ไกลกัน ห่างไกลกันก็ได้นะ ความคิดถึงนี้คือเขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ เอาอะไรตกมา เอาอันนี้ละกัน โทรมาหากันบ้างนะ อ๋อ คิดถึงนะเนี่ย คิดถึงคนไกล โทรไปหาเขาบ้างนะคะคุณ เขารอคอยคุณนะ อ่า ต่อไปนะคะ ยังจำกลิ่นตัวหอมๆของเธอได้ดี อ่า เขาก็อาจจะเคยดมๆ อาจจะเคยหอมคุณนะคะ หรือถ้าไม่เคยหอมเขาก็อยากจะหอมคุณนะคะ ร้อยเหตุผล อ๋อ ร้อยเหตุผลที่เขายังรอคุณยังรักคุณนะ ดีกว่าเธอคนนี้ไม่มีอีกแล้ว นะจ๊ะที่รัก เธอดีที่สุดนะจ๊ะ ฉันอยากแต่งงานแล้วนะ นี่ไง ไพ่ engagement ก็ขึ้นมาเมื่อกี้อยากมั่นหมายแต่งงานนะ อ๋อ เขาอาจจะรู้สึกแล้วแหละ ตอนนี้ว่าเขารู้สึกว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขาจริงๆนะ แม่หมอว่านะ คิดถึงเด็กดื้อ อ่า คิดถึงเด็กดื้อ โปรดจงมั่นใจนะ โปรดจงมั่นใจในตัวเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะหรือบาดหมางอะไรกันนะคะ เขายังคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณอยู่เสมอเลยนะคะ คนที่ไม่คู่ควรนะ เขารู้สึกน้อยใจนะคะ น้อยเนื้อต่ำใจตอนนี้ว่าเขายังดีไม่พอหรือว่ายังรวยไม่พอนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณนะคะ ไม่มีใครแทนที่เธอ คนสุดท้ายของชีวิต เออ เขาก็อยากให้คุณเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเขานะคะ เสียใจได้ยินไหมได้ยินไหมจ๊ะเสียใจนะจ๊ะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะเขายังคิดถึงคุณมากนะแล้วเขาก็เสียใจกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเรานะ ประโยคสุดท้ายแล้วนะ ตัวเธอหอมจังโอ้โหกลิ่นคุณยังตราตรึงนะคะเนี่ยประโยคนี้ยังจำตัวหอมๆของเธอได้ดีและอันนี้ก็มาตัวเธอหอมจังนะโอ้เขาคงคิดถึงคุณมากนะคะยังจดจำทุกกลิ่นแล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณได้นะคะข้อความทั้งหมดในนี้นะจ๊ะก็แม่หมอขอให้คนที่เลือก ดอกไม้นะคะสีส้มโอรสนะคะโชคดีในความรักนะคะแล้วก็สุขสำเร็จสมหวังในทุกๆสิ่งนะคะที่คุณปรารถนานะยังไงแม่หมอขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะและก็จะขอบพระคุณมากถ้าจะดูโฆษณาแบบไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะถือว่าเป็นค่าครูของแม่หมอนะสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะขอให้คนดีของคุณนะคะก็คิดถึงคุณแล้วก็สื่อสารข้อความ แบบเนี้ยนะได้อย่างตรงหัวใจเขาเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกดอกไม้สีแดงนะคะกองที่สองนะจ๊ะวันนี้นะคะ topic ก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณนะเนื่องจากว่าคอมเมนต์เยอะมากที่บอกว่าชอบข้อความแม่หมอโอเคคลิปนี้จัดให้แม่หมอจะเปิดแบบจุกๆเลยนะแม่หมอจะเปิดข้อความทั้งหมดนะคะให้เต็มพื้นที่นี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะวันนี้ใช้ The Romance Angel Oracle นะคะจะเปิดสดๆให้สามใบนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนที่คุณถามถึงนะคะก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณนะคะ สามใบนะจ๊ะสำหรับ ค่ำคืนนี้นะคะคนที่เลือก คนที่เลือกช่อดอกไม้สีแดงนะจ๊ะ ใบแรก Free yourself เขาบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต่างคนต่างใช้ชีวิตมีอิสระต่อกันนะคุณอาจจะยังไม่ได้ติดต่อกันในช่วงนี้หรือว่ามีความห่างหายเงียบหายในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะอ่าใบที่สองจ้า ก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณคะคนที่เลือกดอกไม้สีแดงค่ะ Make the effort นะไพ่ใบนี้หมายถึงการใช้ความพยายามนะแม่หมอมองว่าความรักของคุณตอนนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าความห่างไกลบางอย่างนะไพ่บอกว่าจงใช้ความพยายามนะคะที่จะอดทนรอคอยหรือว่าพยายามในการที่จะให้อภัยแล้วก็มองข้ามสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะเคยทะเลาะหรือบาดหมางอะไรกันหรือว่ามีปัญหาสถานการณ์เรื่องการเงินหรือการงานก็ได้ทำให้คุณต้องห่างกันนะตอนนี้นะแม่หมอมองว่านะเพราะความรักเนี้ยมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะอ่าใบที่สามใบสุดท้ายนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณคะ Religion Factor อ่ะไพ่ความแตกต่างออกมานะ คนที่คุณถามถึงนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างแดนนะคะ หรือว่าต่างวัฒนธรรม มีความเชื่อบางอย่างที่แตกต่างกันก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลคุณนะคะ ต่างพื้นที่ หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดน หรือในที่นี้คือคนที่อยู่ใกล้ตัวกันนี่แหละ แต่ว่ามีความห่างไกล มีภาระหน้าที่อะไรหลายอย่างมาก ไม่มีเวลามาพบเจอกันนะช่วงเวลานี้เลยนะ อ้าว โอเค ครบสามใบ เดี๋ยวเรามาเปิดข้อความกันนะคะ ว่าถ้าเขาบอกคุณได้ในค่ำคืนนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ แม่หมอขอวางพื้นที่นะคะ อ่ะ ขอเขย่าพลังงานก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก่อนนอนคืนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากบอกคุณนะคะ แม่หมอจะปิดเอาไว้อย่างนี้นะ เพราะว่าแม่หมอเขย่าใช่ไหม แล้วข้อความบางอันน่ะก็หงายขึ้นไง เดี๋ยวแบบแม่หมอแม่หมอก็มองไม่เห็นนะ แม่หมอปิดฝาไว้แบบนี้นะ โอเค เรามาจับไปพร้อมๆกันเลยนะ ยี่สิบหก ข้อความนะจ๊ะ ดื้อดื้อจ้า ซาวเองก็ทำได้นะจ๊ะ บทเพลงรักอันแสนหวานนะคะ ทำไมคะ คุณ คุณร้องเพลงเพราะเหรอคะ เคยร้องเพลงเขาฟังเหรอคะ เขานึกถึงบทเพลงรักนะคะ หรือว่าคุณเคยเต้นรำกันคะ อ่า ข้อความต่อไปนะคะ หลอกหัวใจตัวเองไม่ได้หรอกนะ ทำไมคะ คุณโกรธกันนะคะ หรือว่ายังไง เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองได้นะ ชีวิตเขาอะไม่มีไม่มีคุณอะ แต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้นะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ หลอกให้รัก ทำไมคะ คุณไปหลอกให้เขารักเหรอคะ แล้วคุณก็จากไปหรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างไรคะ จากกันไกลแสนไกลเนี่ยนะ ตรงกับไพ่ Relation Factor เมื่อกี้เลยนะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ ณ ตอนนี้นะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่ เอ่อ เหมือนเดิมอีกแล้วนะ หรือว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการที่แยกจากนะ โทรมาหากันบ้างนะ อ่า เขาก็คิดถึงคุณนะ โอ้ ถ้าไม่ได้คอขาดบาดตายกดอะไรกันขนาดนั้นก็โทรถามข่าวๆกันบ้างนะจ๊ะ ว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ยิ้มเยอะๆนะ เขาก็ยังหวังดีปรารถนาดีกับคุณเสมอนะ อยากให้คุณมีความสุขอยากเห็นรอยยิ้มของคุณนะคะ ความผูกพันอันยาวนานนะ อาจจะคบกันมานานจนแบบรู้สึกเป็นเพื่อนหรือเปล่า ชาชินกันไปแบบนี้ ฉันยังไม่พร้อมนะ คุณสองคนอาจจะกำลังก่อร่างสร้างตัวหรือว่ากำลังมีปัญหาในชีวิตนะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะโฟกัสกับความรักในตอนนี้นะคะ แม่หมอมองอย่างนั้นนะ ก่อนนอนห่มผ้าด้วยนะ เออ เขาเป็นห่วงคุณนะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะจ๊ะ ก่อนนอนห่มผ้าด้วยนะจ๊ะ จงเชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะ ถ้าคุณรักเขาคุณคิดถึงเขาก็จงเชื่อมั่นนั่นแหละนะ ว่าคุณสองคนใจตรงกันเสมอนะ อยากเห็นเธอมีความสุขเห็นไหม เออ มันสอดคล้องกันนะ ยิ้มเยอะๆนะ หรือว่าเขาก็ยังอยากให้คุณมีความสุขเสมอนะ เขาก็ปรารถนาแบบนั้นนะคะ คิดถึงสุดหัวใจ อืม เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ณ เวลานี้นะ ไม่ว่าจะติดต่อสื่อสารกันหรือไม่นะคะ เขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ ผมเธอนุ่มจังนะ เขาก็มองว่าผมคุณนุ่มนะ ถ้าเขาเคยสัมผัสนะ เขาก็ยังนึกถึงความรู้สึกนั้นนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเขาไม่เคยสัมผัส ไม่เคยจับ เขาก็อยากจับผมคุณนะคะ ขอซบไหล่หน่อยนะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากได้กำลังใจจากคุณนะ ขอบคุณนะที่รัก เออ ขอบ เขาก็ขอบคุณคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณเคยทำอะไรที่ดีกับเขานะ เขายังซาบซึ้งใจเสมอนะคะ โอ้ รอได้ทั้งชีวิตนะ ไพ่ถึงออกมาบอกไง ตอนนี้คุณอาจจะต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ มีอิสระในการใช้ชีวิตของกันและกันนะ แต่ว่าเขาก็ยังอยากรอคอยคุณไปทั้งชีวิตเลยนะคะ จะคอยเคียงข้างอยู่อย่างนี้ อ่า แม่หมอก็มองว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีปรารถนาดีให้คุณอยู่เสมอนะ อยากให้คุณมีความสุข อยากเห็นรอยยิ้มของคุณนะคะ ดวงดาวบนท้องฟ้ายังสวยน้อยกว่าเธอนะ คุณสวยงามเสมอนะ ในความคิดในสายตาของเขานะ ขอบคุณที่รักกันนะ เขาขอบคุณคุณเสมอนะคะ เขามีความรู้สึกว่าแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วแหละนะ ที่อย่างน้อยคุณก็เคยมีความรู้สึกที่มีความรักให้กับเขานะคะ อย่าหลอกตัวเองอีกเลย หลอกอะไรกันจ้า ปากแข็งหรือเปล่าคะคุณ ถ้าคุณรักเขาคุณก็บอกกับเขาตรงๆนะคะ บอกกันนะ มาสื่อสารติดต่อนะคะ อย่าเงียบหายไปในชีวิตเขานะคะ รักของเราคงถึงทางตัน เออ เขารู้สึกห่อเหี่ยวนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงไปต่อได้ยาก หรือว่าคุณกับเขาเงียบหายกันไปนานแล้วนะ มันก็ยากที่จะเริ่มต้นนะ เขาก็คิดแล้วก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ ข้อความสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ซื่อสัตย์กับเธอมากนะ อืม เขาก็ยังคงรู้สึกว่าเขายังไม่มีใครอะนะ ยังซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวเสมอเลยนะคะ อ่า โอเค วันนี้จุกๆกันไปนะคะ ก็เต็มเต็มพื้นที่นี้แล้วนะคะ กับไพ่สามใบนะคะ ก็แม่หมอขอให้คุณโชคดีนะคะ ในความรักนะ แล้วก็สุขสำเร็จสมหวังในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาเลยนะคะ แม่หมอขอกำลังใจนะ ในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ แล้วก็จะขอบพระคุณมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แม่หมอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ หรือว่าดอกกุหลาบสีเหลืองนะจ๊ะ วันนี้นะในหัวข้อที่ว่าก่อนนอนคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์เยอะมากที่บอกว่าชอบข้อความแม่หมอนะอ๋อชอบข้อความในกล่องกล่องนี้นะมีทั้งหมดสองร้อยเก้าข้อความนะ ขอแบบเยอะๆได้ไหมแม่หมอเปิดให้มันเยอะๆหน่อยโอเคได้จัดให้ ก็คือวันนี้แม่หมอจะเปิดให้จุกๆไปเลยนะเนี่ยแม่หมอเตรียมพื้นที่ไว้นะในในแผ่นนี้นะจะวางข้อความได้จนเต็มก็คือประมาณยี่สิบสองข้อความนะไม่ประมาณหรอกแม่หมอนับและจะได้ฝั่งละสิบเอ็ดข้อความนะคะก็จะเต็มพื้นที่นี้พอดีแม่หมอจะเปิดให้จุกๆให้เต็มนี้เลยนะยี่สิบสองข้อความนะจ๊ะแล้วก็วันนี้จะใช้ไพ่ The Romance Angel Oracle นะคะเปิดให้สดๆอีกสามใบนะอ้าวเรามาดูกันว่าคุณจะได้ไพ่แล้วก็ข้อความอะไรนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะเขามีอะไรอยากบอกคุณคะ ผู้ที่เลือกดอกไม้สีเหลืองค่ะ ก่อนนอนคืนนี้จ้าเขาอยากบอกอะไรคุณคะเขามีอะไรอยากบอกคุณคะคนที่คุณถามถึงเขาอยากบอกอะไรคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Make the effort นะเขาบอกว่า ความรักเนี่ยเขารู้สึกว่ามันต้องใช้ความพยายามนะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือมีความแตกต่างบางอย่างเกิดขึ้นหรือคุณทั้งสองคนกำลังพบเจอปัญหาอะไรมากมายประเดประดังมากเลยที่ทำให้ยังไม่สามารถมุ่งหน้าโฟกัสเรื่องความรักได้ณเวลานี้นะจ๊ะ อ่ะใบต่อไป Playfulness นะคะไพ่ใบนี้หมายถึง การที่เขายังนึกถึงแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ดีๆที่มีกับคุณนะคะเหตุการณ์ดีๆที่มีร่วมกันที่ทำให้เขารู้สึกสดชื่นชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนเขากลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็นึกคิดถึงเหตุการณ์แล้วก็วันวานเหล่านั้นอยู่เสมอนะ It is safe for you to love นะ ไพ่บอกว่าคุณปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้นะ คุณรักคนนี้คุณรอคนคนนี้ได้นะ เขามีความจริงจังแล้วก็จริงใจในหัวใจนะคะ มีความซื่อสัตย์กับคุณนะ คือคุณจะไม่เจ็บปวดนะ จากการที่จะรักคนคนนี้มันปลอดภัยนะ ที่คุณจะรักเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะจ๊ะว่าถ้าเขาบอกคุณได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ แม่หมอขอเขย่าสลับพลังงานก่อนนะ แม่หมอจะปิดไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าข้อความบางข้อความพอเขย่าแล้วอะเขาก็จะหงายขึ้นไง แม่หมอก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะ จะใช้ความรู้สึกแล้วก็พลังงานในการหยิบข้อความให้เพื่อนๆ โดยที่แม่หมอก็ไม่เห็นนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณจะได้ข้อความอะไรนะคะ ที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ข้อความแรกนะคะ คู่แท้ที่หากันจนเจอนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาแล้วแหละนะ เจอกันแล้วนะ ในชาตินี้เขาก็มีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ดีใจนะคะ ที่หากันจนเจอนะจ๊ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ ก็ไม่ว่าคุณจะห่างไกลกัน หรือตอนนี้คุณจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะว่าคุณยังรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ลบออกจากหัวไม่ได้นะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะ เขายังไม่สามารถที่จะลบเลือนคุณออกจากหัวแล้วก็หัวใจเขาได้เลยนะคะ ขอให้เธอมีแต่ความสุขนะคะ เขาก็ยังปรารถนาดีกับคุณเสมอนะ อยากให้คุณมีความสุขกับทุกๆสิ่งนะคะ อ่า คืนนี้แหละ ฝันดีนะที่รัก เขาคงอยากบอกคุณอย่างนี้จริงๆอะนะ ฝันดีนะคะ คืนนี้นะคะ มีคนเขาคิดถึงคุณนะคะ คู่ชีวิตของฉันนะ เขายังรู้สึกอยู่เสมอ แล้วเหมือนข้อความแรกอะ คู่แท้ที่หากันเจอนะ เขายังรู้สึกว่ายังไงคุณก็เป็นคู่เขาอะนะ เมื่อวันเวลาและโชคชะตาเปลี่ยนไป เขาก็ยังหวังอยู่เสมอว่าคุณกับเขาอาจจะได้กลับมาคบหากันได้อะนะ ไม่เคยบอกรักแต่รักสุดหัวใจ อ่า นี่ไง เขา เขารักคุณนะ คุณปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้นะ เพราะเขารักคุณน่ะ ขอบคุณเธอนะสำหรับทุกอย่างนะ เขาขอบคุณคุณนะคะว่า เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เขา เขาซาบซึ้งใจแล้วเขาก็รู้สึกเสมอนะคะว่าเขาขอบคุณคุณเสมอนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง จะรักให้ดีที่สุด จะรักให้ดีที่สุดนะ เขาก็ยังอยากให้ความรักที่ดีที่สุดกับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ เขายังเป็นห่วงคุณนะ ยังคอยติดตามแอบมองแอบส่องนะคะ แม่หมอมองว่าเขาก็ยังมีกำลังใจที่ดีให้กับคุณเสมอเลยนะคะ นั่น เริ่มต้นกันใหม่นะ เออ คุณอาจจะโกรธเคืองกันทะเลาะกันแยกจากหรือว่านิ่งในความสัมพันธ์หรือเปล่านะ เขายังคิดถึงคุณเสมอแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เสมอเลยนะคะ เธอโกหก โกหกอะไรจ๊ะ คุณอาจจะโกหกเขาว่าเขาคุณไม่ได้รักเขาแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณไม่เคยคิดถึงเขานะ จริงๆเขาก็รู้นะว่าคุณโกหกอะ เพราะว่าเขาคงรู้สึกได้แหละว่าคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ ดีกว่าเธอคนนี้ไม่มีอีกแล้วนะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด ผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแล้วอะนะคะ คงดีกว่าคุณน่ะ คงไม่มีอีกแล้วนะ ในความคิดในความรู้สึกของเขาอะนะ อยากไปเที่ยวด้วยกันอีก เออ เขาก็ยังอยากไปเที่ยวกับคุณนะคะ ยังนึกถึงวันวานในอดีตที่เคยมีความสุข มีความหอมหวานนะคะ ในการท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ท้อนะ แต่อยากรอ อืม คุณอาจจะเงียบหายไปจากชีวิตเขาว่า หรือคุณอาจจะเป็นคนบอกเลิกตัดจบ หรือว่าโกรธเขาแล้วก็เงียบไปจากชีวิตเขาหรือเปล่า เขาก็รู้สึกว่าเขารอคอยคุณอยู่อะนะ เขายังอยากที่จะรอคุณเสมอนะคะ ปลอบประโลมใจนะ ถ้าเขาเคยทำอะไรให้คุณเสียใจเจ็บปวดนะคะ หรือรู้สึกไม่ดีอะไรก็ตามนะ เขาอยากปลอบประโลมใจคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกดีกับเขามากขึ้นกว่านี้นะคะ มั่นกันไว้ก่อนเนี่ย ในหัวคิดไปไกลแล้วนะ เขากลัวคุณจะหายไปจากชีวิตเขาจริงๆอะนะ กลับมาคราวนี้ก็อาจจะมาขอคุณมั่นหมาย หรือว่าทำอะไรให้ชัดเจนผูกมัดในความสัมพันธ์กว่าที่เคยเป็นมาในอดีตก็ได้นะคะ มั่นกันไว้ก่อน เราเข้ากันไม่ได้นะ เนี่ยสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน เข้ากันไม่ได้ ไม่มีใครยอมใคร อีโก้ทั้งคู่ก็ได้นะ เขาก็รู้สึกว่าความห่างครั้งนี้ทำให้เขาได้คิดทบทวนแล้วแหละว่าอยากกลับมาพร้อมกับปรับปรุงตัวเองให้เราเข้ากันได้มากขึ้นน่ะนะคะ อดทนนะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนไกลหรือว่าเงียบหายกันไปจากชีวิตเพราะว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเหตุจำเป็นในชีวิตหลายๆอย่างนะที่ทำให้คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือว่าพบเจอกันนะ เขาก็ค่อนข้างคิดถึงคุณมากทีเดียวนะ รักเราคงเป็นไปไม่ได้นะ ตอนนี้เขานอยอ่ะ เขาน้อยใจอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาจริงๆแน่แล้วนะ เขารู้สึกว่าการเงียบนิ่งของคุณน่ะ คุณอาจจะไม่ให้เขากลับเข้าไปในชีวิตหรือว่าไม่ให้อภัยเขาอีกในตลอดชีวิตเลยอ่ะ เขารู้สึกแบบนั้นน่ะนะ อีกใจนึงก็อยากมาง้อ อีกใจนึงก็คิดว่าคุณทิ้งเขาไปตัดจบจริงๆแล้วอะนะ ขอซบไหล่หน่อยนะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากได้กำลังใจจากคุณนะ การซบไหล่คุณอาจจะทำให้เขามีกำลังใจในการแก้ปัญหาหรือว่าใช้ชีวิตหรือว่าหายคิดถึงคุณได้มากเลยทีเดียวนะคะ อ้าว ข้อความสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ อะไรคะ ข้อความสุดท้ายค่ะที่เขาอยากจะบอกคุณในค่ำคืนนี้นะคะ คนสุดท้ายของชีวิตนะ เขายังรู้สึกรักคุณเสมอนะ ยังไม่มีใครแทนที่คุณนะ เขาอยากให้คุณเป็นคนสุดท้ายนะ เป็นคู่ชีวิต เป็นความรักครั้งสุดท้ายของชีวิตเขานะคะ อ้าว สำหรับข้อความในวันนี้นะคะ ยี่สิบสอง ข้อความนะ แม่หมอก็เปิดให้หมดครบแล้วนะคะ เต็มพื้นที่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไพ่สามใบนะคะที่คุณได้นะคะ ก็แม่หมอขออวยพรให้นะคะคุณมีความสุขสำเร็จสมหวังในความรักนะคะ โชคดีในทุกๆเรื่องที่คุณคิดและปรารถนานะ ขอให้ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคหรือว่าความไม่เข้าใจใดๆผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับวันนี้แม่หมอขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ หรือว่าแม่หมอจะขอบพระคุณมากเลย หากจะดูคลิปโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้คืนนี้นะคะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ